สวัสดีเพื่อนๆน้องๆที่รักทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาลองเทียบระหว่าง iPhone 6 กับ Galaxy S ห้า ในปี สองพันยี่สิบสอง เดี๋ยวมาดูกันว่าอายุตั้ง เจ็ด ปี รุ่นไหนยังแรงอยู่ มาลองเปรียบเทียบในเรื่องของ Speed Test ละกันนะครับ ถ้าลองเทียบในเรื่องของดีไซน์รูปทรงหรือว่าสเปคต่างๆ มันก็แตกต่างกันระบบ Android กับ iOS คือทั้งสองรุ่นเนี่ยมันเป็นรุ่นท็อปๆมาก่อน เปิดตัวมาปีเดียวกันนะครับ ปี สองพันสิบสี่ โอ้อายุนานมากเกือบ เจ็ดแปด ปีแล้ว ถ้าเป็น iPhone 6 เนี่ยจะใส่ชิปมาเป็นชิป Apple เอ แปด ทาง Samsung Galaxy S ห้า เนี่ยจะใส่ชิปมาเป็น Snapdragon แปดศูนย์หนึ่ง เลยนะครับ เรียกว่าใส่มาเป็นสเปคแรงมากนะครับ ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะทุกคนทั้งสองรุ่นเนี่ยบอกเลยว่าเป็นรุ่นรุ่นแรงรุ่นท็อปมาก่อน แต่ว่าทั้งสองรุ่นนะครับก็เริ่มไม่ได้อัปเดตในส่วนของระบบนะครับ ถ้าเป็น iPhone 6 ก็ได้ไปต่อแค่ iOS สิบ สิบสอง นะครับ ไม่ได้ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ไม่ได้อัปเดตแล้วนะครับ ส่วน Galaxy S ห้า ก็เป็น Android หกจุดศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ ไม่ได้ไม่ได้อัปเดต ถ้าเทียบถึงสเปคนะครับ หน้าจอของ iPhone 6 เนี่ยจะเป็นหน้าจอ สี่จุดเจ็ด นิ้วนะครับ เป็นหน้าจอ Retina ส่วน Galaxy S ห้า เนี่ยจะเป็นหน้าจอ Super AMOLED นะครับ หน้าจอ ห้าจุดหนึ่ง นิ้ว Galaxy S ห้า เนี่ยจะเป็น RAM สอง ROM สิบหก กิกนะครับ แบตเตอรี่ประมาณ สองพันแปดร้อย ส่วนกล้องก็จะเป็นกล้อง สิบหก ล้านพิกเซลนะครับ กล้องตัวเดียวแต่ว่าคมชัดมาก กล้องสวย อ่า แล้วก็รองรับพวกเซ็นเซอร์ต่างๆนะ พวก เอ็น เอฟ ซี สแกนนิ้วได้ ส่วน iPhone 6 นะครับ ก็จะเป็นสเปคคร่าวๆเลย ก็จะเป็นหน้าจอแบบ สี่จุดเจ็ด นิ้ว Retina แล้วก็ RAM หนึ่ง นะครับ RAM หนึ่ง ชิป Apple เอ แปด ให้แบตเตอรี่มาพันกว่ามิลลิแอมเองนะครับ โอ้ให้แบตเตอรี่ค่อนข้างน้อยนะ แต่ว่าก็มีพวกเซ็นเซอร์ต่างๆ ให้เราใช้งานสแกนนิ้วมือได้นะครับ ก็ประมาณนี้สเปคคร่าวๆ เดี๋ยวผมขึ้นสเปคแล้วกัน ของรุ่นนี้ก็ไม่ได้อัปเดตเวอร์ชันใหม่ๆแล้ว แล้วก็แต่ว่าก็ยังโหลดแอปโหลดเกมใช้งานทั่วไปได้นะครับ อาจจะเป็นเครื่องสำรองแบบนี้ ราคาไม่แพงแค่ไม่กี่พันบาทเองนะตอนนี้ เมื่อก่อนนี่ราคาเปิดตัวทั้ง สองหมื่น กว่าบาททั้งสองรุ่นนะครับ ตอนนี้หาซื้อได้อย่าง เอส ห้า ที่ผมได้มาก็ สามร้อยห้าสิบ บาทเองนะครับ iPhone 6 ก็ราคาหลักพันบาท เดี๋ยวมาดูกันว่าทั้งสองรุ่นนะครับ ภายในในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ชิป Apple เอ แปด กับ Snapdragon แปดศูนย์หนึ่ง Speed Test หรือว่าทดสอบเข้าแอปเข้าเกมนะครับ ตัวเครื่องไหนนะครับจะเร็วกว่ากัน ทั้งสองรุ่นนี้การเข้าแอปเข้าเกมก็ไวแตกต่างกันนะครับ บางแอปบางเกมก็เข้าได้ไวกว่ากันอย่าง iPhone หก กับ เอส ห้า นะครับ ส่วนเปิดเครื่องนี่โอ้โห iPhone 6 นี่เข้าได้ไวมาก ส่วนเข้าแอปเข้าเกมนะครับ เอส ห้า ก็เข้าได้ไวกว่านะ บางเกมหรือแอปบางตัวนะครับ ทั้งสองรุ่นถามว่ายังน่าใช้ไหม ผมว่าน่าจะเหมาะสำหรับคนที่มีงบน้อยจริงๆ แล้วก็เอามาเป็นเครื่องสำรองนะครับ เอส ห้า จะน่าใช้กว่า เพราะว่า เกมและก็แอปบางตัวยังใช้งานได้ดีกว่า iPhone 6 นะครับ iPhone หก มันไม่ได้อัปเดต iOS สิบสาม สิบสี่ สิบห้า แอปหรือเกมบางตัวก็โหลดไม่ได้แล้ว เข้าไปเล่นไม่ไหว การใช้งานต่างๆ ก็การใช้งานต่างกัน แล้วก็ความชอบต่างกันนะครับผม โอเค วันนี้ก็มาลองเปรียบเทียบกันคร่าวๆเลย วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ